นะนึกถึงตัวเองพี่ก็เป็นเหมือนเบิร์ดนะพี่ก็ซื้อที่เป็นแบบว่าช่วงระยะเวลาเหมือนกัน
อืม เทอมเขาเรียกเทอมใช่
มันเป็นเทอมใช่ไหมคะคราวนี้พอมันครบปุ๊บเนี่ยอายุเปลี่ยนละแล้วซื้อไว้15ปีพอผ่านไป15ปีอายุเปลี่ยนไป15ปีเลยนะ
ครับ ที่จะซื้อใหม่
พอพี่จะซื้อใหม่ปุ๊บนะคะโอ้โหค่าเบี้ยก็พุ่งไปละ
ใช่ครับ
ประมาณนี้ค่ะ
แล้ว worst case ดีไม่ดีสุขภาพไม่เหมือนเดิม
ใช่ตรงนี้แหละตรงนี้แหละสำคัญนะคะเอาละไปต่อนะคะอุ้ยอาจารย์เบิร์ดจะบอกว่ามีคนส่งคำตอบเริ่มมีคนส่งคำตอบก็มาแล้วนะดีใจมากเลย
กลายเป็นซื้อไม่ได้อีกจบ นะครับ โอเคนะอ่ะไปต่อกัน ครับ มี เดี๋ยว เรา stamp เวลาตอน 9:27 นนะใครมาก่อนไม่นับนะใครมาก่อนไม่นับนะ
ใช่ <laughs> นี่น้องยิ้มอยู่นะนี่น้องนั่งยิ้มเลยนะน้องแก้วนะน้องแก้วรอ
ใช่ใช่ รอบนี้รีบตอบเพราะรอบหน้าแก้วจะไม่ใช่สตาร์บัคแล้วนะครับ
ไม่ใช่สตาร์ <laughs> น้องเบิร์ดไปต่อที่เรื่องต่อไปนะคะยังอยู่ในกลุ่มตลอดชีพนะกลัวจะเป็นภาระในอนาคตเธอ
ไปต่อครับ แน่นอนแหละพี่กุ๊กเรื่องของค่าใช้จ่ายอ่ะมันต้องวางแผนการเข้าใจเลยเพราะถ้าไม่วางแผนเดี๋ยวก็ช็อตมีปัญหา
อืม ค่ะ
ดังนั้นพี่กุ๊กผมว่าไอ้เรื่องค่าเบี้ยเนี่ยเรามาเคลียร์ใจกันว่าเฮ้ยเอาประมาณไหนให้พี่กุ๊กเนี่ยรู้สึกว่าไม่อึดอัดไม่เป็นภาระและที่สำคัญพี่กุ๊ก
ค่ะ อืม
ร่วมสนุก
ผมเชื่อแบบนี้ในอนาคตปีต่อๆไปพี่กุ๊กทำงานนานๆไปเงินเดือนก็เพิ่มขึ้นตามความสามารถตามประสบการณ์เนาะ
ค่ะ
แล้วก็ค่าความสามารถพี่กุ๊กก็เพิ่มขึ้นตามเวลาแต่ไอ้ค่าเบี้ยตัวเนี้ยมันไม่เพิ่มตามพี่กุ๊ก
อืม
เพราะฉะนั้นวันนี้พี่กุ๊กเรามาลองเคาะกันดีกว่าว่าถ้าพี่กุ๊กจะแบ่งออกมาเพื่อปกป้องความสามารถของพี่กุ๊กเนี่ย เดือนนึงเนี่ยพี่กุ๊กเจียดได้มาสักประมาณเดือนละเท่าไหร่ที่พี่กุ๊กไม่อึดอัดไม่รู้สึกเป็นภาระจนเกินไปพี่กุ๊กครับ
อืม
4,000 ถึง 5,000 พี่กุ๊กสัก 5,000 พี่กุ๊กโอเคไหมครับ
ได้เลยค่ะ
ก็ว่าไปพี่กุ๊กเซ็นตรงนี้ไม่เซ็นไม่ต้องรีบเซ็นนะยังไม่ได้อธิบายต่อนะครับอ่ะประมาณนี้พี่กุ๊ก
<laughs> คือเราฟังเราเอาจริงๆนะไม่ได้เข้าข้างเธอแต่ว่าฟังเรารู้สึกว่ามันสบายใจมันปกป้องความสามารถของเราอ่ะ
พี่กุ๊กเอาแก้วไปเอาแก้วไป
เอาได้ <laughs> ได้ได้เหรอได้เหรอ
ได้ตรงนี้แหละ
เออมันปกป้องความสามารถของเราอ่ะด้วยความที่แบบระยะเวลานานจริงๆแต่ว่าเบี้ยที่เราจ่ายอะนะคือพอผ่านไปเรื่อยๆอ่ะเงินเดือนเราก็เพิ่มขึ้นตาม
นะ มีหนึ่ง ถูกต้องใช่ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันสุดท้ายมันจะไม่ได้กลายเป็นภาระอะไรของเราหรอกนะคะเป็นแบบนี้เนาะ
คอนเซ็ปต์ของมันคือค่าความสามารถของคนเราเพิ่มขึ้นตามประสบการณ์ทุกปี
ใช่
แต่ค่าเบี้ยประกันตลอดชีพมันไม่เพิ่ม เพราะฉะนั้นเราวางแผนวันนี้จบไปเรียบร้อยอนาคตความสามารถเพิ่มขึ้นส่งสบายๆไม่เป็นภาระหรอก
ถูก เบี้ยคงที่คุณซื้อตอนอายุเท่านี้คุณก็จ่ายเบี้ยของคนอายุเท่านี้ไปตลอดระยะเวลาการชำระเบี้ยเลยไม่ต้องเป็นกังวลวางแผนได้แน่นอน
ถูกต้องใช่ครับ ถูกต้อง
อ่ะต่อไปนะคะเป็นจุดอ่อนเหลือเกินนะคะสำหรับแบบประกันตลอดชีพบางแบบนะคะอาจารย์เบิร์ตจ๋ามันไม่มีผลตอบแทนใดๆให้พี่เลยเหรอคะหนู
ไปต่อ ไม่มีครับพี่
ขอบคุณมากค่ะ
ครับ ต้องบอกนี้ทุกท่านคือพอเราคุยเรื่องประกันตลอดชีพอะ จุดอ่อนคือบางทีเนี่ยเราเองก็คุ้นกับแบบประกันสะสมทรัพย์อะ
ใช่
IRR เท่านี้เงินคืนเท่านี้เราก็คุยจุดนี้เป็นจุดแข็งใช่เราก็คุยจุดแข็งแบบนี้จนชินจนสุดท้ายครับแบบประกันตลอดชีพมันถูกบิดเบือนวัตถุประสงค์
ปันผลมาอีก ค่ะ จ้ะ
เพราะฉะนั้นวิธีการคือ back to basic กลับไปสู่วัตถุประสงค์ของผลิตภัณฑ์ประกันชีวิตตลอดชีพจริงๆก่อน
จริง
เพราะฉะนั้นจูนลูกค้าแต่ก่อนจูนลูกค้าจูนก่อนจูนตัวเองก่อนเฮ้ยต้องกลับไปวัตถุประสงค์ก่อนถ้าเขามองหาผลตอบแทนกองทุนเยอะกว่าไหมพี่กุ๊ก
เยอะ
ไปซื้อ2 กับ 5เยอะกว่าไหม
เยอะ
เยอะกว่าเห็นไหมเพราะฉะนั้นแบบประกันตลอดชีพเนี่ยมันแพ้กองทุนแพ้ประกันสะสมทรัพย์ในมุมผลตอบแทนต้องแบบนี้ก่อนเนาะ
อืม ค่ะ ค่ะ
แต่สิ่งที่มันชนะคืออะไรอะ
ความคุ้มครอง
ความคุ้มครองเบี้ยต่ำคุ้มครองสูงทันที
ใช
นี่คือจุดที่มันชนะเพราะฉะนั้นเราจะไม่ไปขยี้จุดอ่อนของมันเองซึ่งมันไม่ใช่วัตถุประสงค์ของมันเราจะไปชูจุดเด่นแต่ต้องเข้าใจลูกค้าว่าเขามองอีกมุมหนึ่งอยู่
่ อืม อืม ใช่ค่ะ
โอเคนะอ่ะเราไปดูตัวอย่างการตอบลูกค้าในกรณีนี้กันนะครับแน่นอนพี่กุ๊กเรื่องผลตอบแทนเนี่ยผมบอกเลยว่าผลิตภัณฑ์ที่ผมคุยเนี่ยไม่ใช่จุดเด่นเลยบอกตรงๆ
อืม
เป็นเหตุสำคัญที่ผมมองว่าเฮ้ยถ้าอย่างนั้นมันยิ่งเหมาะกับพี่กุ๊ก เหตุผลที่เหมาะกับพี่กุ๊กเพราะพี่กุ๊กลงทุนในกองทุนเป็นแต่พี่กุ๊กทำธุรกิจอยู่แล้วผลตอบแทนพี่กุ๊กหาได้ หรือถ้าไม่งั้นพี่กุ๊กไปซื้อประกันสะสมทรัพย์ก็ได้ได้ผลตอบแทนคืนมาสูงกว่าอันนี้ด้วย
ค่ะ
แต่ ผลิตภัณฑ์เหล่านั้นพี่กุ๊กเลือกเองได้แต่ผลิตภัณฑ์ที่ผมคุยตลอดชีพตัวเมื่อสักครู่ครับมันเน้นในการสร้างความคุ้มครองให้กับพี่กุ๊ก ความคุ้มครองในส่วนนี้เนี่ยใช้เงินก้อนนิดเดียวแล้วสร้างความคุ้มครองจำนวนมากให้กับพี่กุ๊กทันทีซึ่งผลิตภัณฑ์อื่นกองทุนหรือสะสมทรัพย์อื่นๆมันทำไม่ได้พี่กุ๊กเพราะฉะนั้นนี่คือมุมที่มันยังขาดอยู่ในตัวพี่กุ๊กในเรื่องที่พี่กุ๊กถืออยู่ตอนนี้เนาะเพราะฉะนั้นพี่กุ๊กผมก็เลยมองว่าไอ้ตัวไอ้
อืม อืม
ลิ้นปั่นผลิตภัณฑ์ตัวนี้แหละใช้เงินน้อยและความคุ้มครองทันทีควรจะวางแผนไว้ตอนนี้เลยพี่กุ๊กครับพี่กุ๊กคิดว่ายังไงบ้างครับ
อ่า
โอเคเนาะนะครับ
จากประโยคเมื่อสักครู่เรามีความรู้สึกว่าเราได้รับการชมเชยในเรื่องของการที่แบบว่าเฮ้ยเราหาเงินได้แต่เอาผลตอบแทนอ่ะพี่กุ๊กหาเองได้พี่ลงทุนเป็นอยู่แล้วธุรกิจของพี่ก็ดีบริหารก็เก่ง
เมื่อกี้ผมชมพี่กุ๊กเหรอไม่รู้ตัวเลยอ่ะจริงใจมากเลยเมื่อกี้
เลิกลักนะสายตาไม่ใช่ <laughs> คือเรามีความรู้สึกว่าผลตอบแทนเนี่ยเราสามารถหาจากช่องทางอื่นก็ได้เพราะย้อนกลับเหมือนที่อาจารย์เบิร์ตบอกย้อนกลับไปที่วัตถุประสงค์ของแบบประกันตลอดชีพมันคือเน้นความคุ้มครอง
อืม ถูกต้องใช่ครับ
เน้นเป็นเรื่องของมรดกอืม
คือถ้าพูดให้สั้นนะข้อตัวอย่างเมื่อสักครู่ครับเฮ้ยพี่ผลตอบแทนอะไปลงทุนดีกว่า
อืม
ส่วนคุ้มครองชีวิตใช้เงินนิดเดียวอ่ะไอ้ตัวเนี้ยคุ้มสุด
ใช
จ่ายนิดเดี่ยวคุ้มครองเยอะแล้วพี่กุ๊กก็ได้ความคุ้มครองทันทีด้วย
ใช่
เห็นไหมจบ
เอาเงินก้อนเล็กไปแลกเงินก้อนใหญ่ความคุ้มครองเกิดขึ้นทันทีตั้งแต่ที่คุณตัดสินใจทำแบบนี้นะคะเอาล่ะอีกสักหนึ่งเรื่องละกัน
นะครับ
น้องเบิร์ตแบบประกันตลอดชีพมันเอาเงินออกมาใช้ก็ไม่ได้นะ
ได้สิ
ยังไง
เวนคืนเลยพี่เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่นี่ไม่ใช่
เอ้ย
เยี่ยมเลยตอบแบบนี้เชียวเลยทุกคนครับเพราะวัตถุประสงค์ของประกันตลอดชีพเนี่ยเหมือนที่เคลียร์กันเอาไว้เนาะ วางแผนวันนี้คุ้มครองไปตลอดเพราะเขากำลังมองถึงคนข้างหลัง
ค่ะ
คนในไม่ใช่ข้างหลังแบบอย่างนี้นะหมายถึงคนในครอบครัวนะโอเคนะ พี่กุ๊กถามแบบนี้พี่กุ๊กมีลูกใช่ไหมครับ
มีค่ะ
เนี่ยรู้จักกันนะรู้ว่าพี่กุ๊กมีลูก พี่กุ๊กหวังอะไรจากลูกบ้างนี่คือหวังเงินทองหวังให้เขาเลี้ยงดูตัวพี่กุ๊กตอนที่แก่ชราไหม
ไม่
ไม่
ไม่เลยพูดจริง
คนเป็นพ่อเป็นแม่ไม่ได้หวังอะไรจากลูกจริงไหมเพราะฉะนั้นวัตถุประสงค์ของการซื้อประกันโฮและก็คล้ายๆกันครับเรายินดีให้กับคนที่เรารัก
ใช่ค่ะ
ให้เงินให้ทุกสิ่งอย่างเรายินดีให้และไม่หวังอะไรกลับมาจากคนที่เรารักเพราะฉะนั้นกลับมาดูข้อนี้ครับเราบอกว่าเอาเงินออกมาใช้ไม่ได้แต่วัตถุประสงค์ของการทำประกันตลอดชีพคือการสร้างมรดกให้คนข้างหลังก้อนใหญ่ทันที
ค่ะ อืม อืม
เราหวังให้แต่เราไม่ได้หวังรับต้องบอกนี้ก่อนนะ
ค่ะ ค่ะ
มันมีคนบางคนในทุกคนเลยครับมีคนที่รักและอยากให้เขาจริงๆไปดูข้อโต้แย้งกันไปดูคำตอบกัน
ค่ะ
เรื่องสภาพคล่องพี่กุ๊กผมต้องบอกตรงว่าผลิตภัณฑ์ประกันชีวิตแบบตลอดชีพสภาพคล่องมันต่ำพี่กุ๊กแต่พี่กุ๊กแต่ละผลิตภัณฑ์ของธนาคารมันมีจุดเด่นมีจุดแข็งที่ต่างกันออกไปเนาะแล้วก็วัตถุประสงค์ก็ต่างกันออกไปแต่ผลิตภัณฑ์ประกันตลอดชีพที่ผมคุยเมื่อสักครู่ครับจุดเด่นของมันคือวันนี้พี่กุ๊กวางแผนปุ๊บอะมรดกก้อนใหญ่ให้กับลูกเกิดขึ้นทันทีแบบที่ไม่ต้องรอ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นพี่กุ๊กมั่นใจได้เลยว่าอนาคตไม่ว่าจะเกิดขึ้นลูกจะได้รับมรดกก้อนนี้ไปทันที
อื
เพราะฉะนั้นก้อนนี้ต้องบอกตรงว่าพี่กุ๊กจะไม่ได้รับ
ม
เพราะพี่กุ๊กกันไว้ให้เขาโดยเฉพาะให้เขาได้มีเงินก้อนใหญ่แน่นอนเมื่อเวลามาถึงพี่กุ๊กครับ
อืม อืม
นี่คือตัวอย่างคร่าวๆทุกคนครับเวลาจำกัดเนาะเวลาจำกัดเนาะนะครับประมาณนี้เดี๋ยวจะมีข้ออื่นพี่กุ๊กที่มันคล้ายๆกับข้อนี้
ใช่ใช่
เดี๋ยวผมขออนุญาตพาสไปคุยอีกข้อหนึ่งด้วยนะโอเคนะครับโอเคนะจะได้ประหยัดเวลานะครับ
ได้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 อ่ะโอเค อ่ะสุดท้ายละสำหรับประเภทตลอดชีพนะคะ
ครับ